19 พระมหาอินทรชิต ชิตินทริโย วัดโมลีโลกยาราม สำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม 20 พระมหาอนุวัฒน์สุชาโต วัดโมลีโลกยาราม สำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม 21 พระมหาปรีชาวรญาโน วัดโมลีโลกยาราม สำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม 22 พระมหาพิเชษฐ์ เชษฐวโร วัดโมลีโลกยาราม สำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม 23 พระมหาชัยวัฒน์ วรวัฒนทัสสี วัดโมลีโลกยาราม สำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม 24 พระมหารัฐพล วรภูริ วัดโมลีโลกยาราม สำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม 25 สามเณรณฤปนาถ แซ่หลี วัดโมลีโลกยาราม สำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม 26 สามเณรกฤตวิทย์ แสสิน วัดโมลีโลกยาราม สำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม 27 สามเณรชายชาญ ศรีวงศ์ วัดโมลีโลกยาราม สำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม 28 สามเณรสุภาส เคลือด วัดโมลีโลกยาราม สำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม 29 สามเณรณัฐวุฒิ อังสนุ วัดโมลีโลกยาราม สำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม 1 แม่ชีไพรินทร์ หมื่นสาย วัดโมลีโลกยาราม สำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม
สถิตยังระวังบาดาล หินสถานสุวรรณห้องเมือง